โอ้โห นี่ชัดขึ้นแล้ว มีรอยสึกนะครับ เหมือน โดนถูเลยนะครับเนี่ย แต่เป็นรอยเก่านะครับ ไม่ใช่รอยใหม่นะครับ รอยที่เก่ามากแล้วนะฮะ เนี่ย
โอ้ คือเป็นตาฮักแท้นอ โอ้
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะครับ เป็นพระเครื่องพระสมเด็จนะครับ แต่สภาพกล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่คือพอมาถึงแล้วเป็นสภาพนี้นะครับ ผมได้แกะสติกเกอร์ออก แกะสติกเกอร์ที่เป็นที่ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งผู้รับออกนะครับเนี่ย แต่สภาพกล่องนี้คืออย่างนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนภาพที่เขาส่งมาให้ดูก่อนที่เขาส่งมานะฮะ ก็เป็นแบบนี้ครับ อีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่า ดูนะครับ แล้วเราจะมาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ข้างในนี้มีพระสมเด็จนะฮะ ดูกันครับ เหมือนมีการแกะด้วยนะครับเนี่ย แปลกๆนะครับเนี่ย ดูว่าจะปลอดภัยดีไหมครับ สุดยอดมากเลยครับ ลุ้นกันครับว่า สมเด็จจะปลอดภัยไหม ได้กี่องค์เนาะ นี่พ่อผมส่งมาให้นะฮะ ติด
อยากสิเอาเจ้านอนกอดลงฮักเจ้ามาตลอดเด้อ อยากสิเอาเจ้าเป็นแฟนอยากให้เจ้ามาควงแขนอยากให้เจ้าคอยห่วงแหน ลองเบิ่งก็ได้ตัว
ดูไปด้วยกันนะครับว่า ยังไงปลอดภัยไหม โอเคครับ แข็งแกร่งครับ สมเด็จวัดระฆัง เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่า สององค์ สององค์นี้โอเค ของแท้นะครับ ถ้าของไม่แท้อาจจะแตกได้นะครับ เพราะมีการขนส่งแบบ สุดยอดมากนะครับ สภาพกล่อง ผมก็ลุ้น นึกว่าจะ นึกว่าจะ แตกนะครับ ไม่แตกนะครับ อ่า สี่องค์แล้ว น่าจะแปดองค์นะครับ ทั้งหมดน่าจะเป็นแปดองค์ ปลอดภัยนะฮะ ไม่มี ไม่มีการ นี่นะครับ ปลอดภัย ไม่แตก โอเค นี่ก็ ปลอดภัยหมดนะครับ
อยู่ผู้เดี
อืม
ยวมันก็เหงา
อ่ะ
บ่มีผู้สาวมาดูแลกัน
โอเค เรียบร้อยครับ
แต่อ้ายได้พบกับน้อง
แปดองค์
ตั้งแต่มื้อนั้นอ้ายก็เก็บไปฝันว่าซั่นแล้ว
เดี๋ยวมาดูทีละองค์นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาส่อง เนื้อทีละองค์นะครับเริ่มจากองค์ที่หนึ่ง
ซ้อมเบิ่งน้องมาโดน
นี่นะครับ
อยากเป็นคนดูแลหัวใจ แอบมักน้องคักหลาย
เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่
เป็นไปได้บ่
นี่ครับ
หากน้องบ่มีไผให้อ้ายได้ดูแลใจ
ดูเนื้อนะครับ
อ้ายมักน้องคักหลายว่าซาน
นี่คือเนื้อพระ นี่
น้องมาหากัน
ผมก็ดูพระไม่ได้เป็นนะครับแต่ก็
ให้เฮาได้ฮักกัน
สะสมนะครับสะสมไว้ เสริมบารมี บารมีสมเด็จวัดระฆังนะครับก็
อ้ายนี่เป็นคนแสนหล่อว่าซา
แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้
ให้เฮาสองคน
นี่ครับ
คู่กัน
องค์ที่หนึ่ง
อ้ายอยากบอกกับน้องว่าสิ
ต่อไปองค์ที่สองนะครับนี่ มาสอง พิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับองค์ที่สองนี้
ฮักผู้เขา
ดูเนื้อครับ
แล้วฮักเฮาสิเป็นไปได้บ่
นี่นะครับ
ฮักของอ้ายก็มี แต่น้องละน้องอ้ายฮักน้องตึกตึกโปว่าซั่น
ด้านหลังครับ
ซ้อมเบิ่งน้องมาโด
นี่ คือองค์ที่สอง
อยากเป็นคน
องค์ที่สองผ่านไป
ดู หัวใจ
อันนี้เป็นองค์ที่สามครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันครับวัดระฆัง
ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นไปได้
ด้านหลังมีรอยขีดเยอะเลยนะครับขีดข่วน ผ่านการใช้งานนะฮะพระมีอายุนะครับ มีสึกเล็กน้อยครับด้านหน้า
อ้ายมักน้องคักหลาย
เอส่องยากจังเลย อ่ะ นี่นะครับดูเนื้อครับส่องดูเนื้อ
ในฝันให้เฮาได้ฮักกัน
มีมวลสารนะครับมีเม็ดสีขาวนะครับแล้วก็ มีเม็ดสีดำนะครับเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระสังเกตดูตรงหัวเข่านะฮะจะมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงด้วยนะครับ เป็นมวลสารขององค์พระนะครับดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ
อยากบอกกับน้อง
ฝังผสมอยู่ในเนื้อนะครับนี่มีเม็ดสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะครับเป็นเม็ดละเอียด
อ้ายอยากบอกกับน้อง
อ่า ผ่านไปองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่ฮะ อันนี้มีมีหูด้วยนะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แสงไฟผมอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะฮะ ก็ให้ส่องดูเนื้อก่อนแล้วกันครับ ก็พระสมเด็จที่นี่มีเสน่ห์นะครับ ผมชอบตรงที่ว่าเหมือนผ่านการใช้งานมานะครับเนี่ยมีการสึกตรงสังเกตดูตรงหน้าอกนะฮะ ตรงหน้าอกจะมีรอย รอยเหมือนสึกลงไปนะครับ มีการ เนี่ยถ้าสังเกตจะจะรู้ว่า ธรรมชาติของพระคือการใช้งานครับ พระมีมีอายุก็ต้องมีการใช้งาน มีการ ถลอก มีการอะไรไปนะ ดูตรงหน้านะครับ ชัดเจนเลยนะครับ หน้ากับหน้าอกนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนเนื้อก็มีเหมือนกันนะครับ มีมวลสารเหมือนกันนะครับ องค์นี้ เนื้อก็มี มีเม็ดขาว เม็ดดำนะฮะ เดี๋ยวหาดูเม็ดแดงนะฮะ ว่ามีไหมฮะ มีนะครับ มีเป็นเม็ดละเอียดมากเลยนะครับ แบบ นี่นะครับ เป็นเม็ดสีแดงๆนะครับ ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ เมื่อกี้หลุด มีเม็ดสีแดง หาเม็ดสีแดงๆ นี่นะครับ เปลี่ยนมุมกล้องเลยครับ แล้วก็ชัดขึ้นแล้วครับ มีเม็ดสีดำ เม็ดสีขาว แล้วก็มีเม็ดสีแดงละเอียดมากครับ ฝังอยู่ในเนื้อนะฮะ แล้วก็พระมีรอยขีดข่วน มีรอยสึก มีรอยใช้งานจริงๆนะฮะ อันนี้ ส่วนเรื่อง นี่นะครับ สวยนะครับองค์นี้ อืม พิมพ์ใหญ่อีกแล้วครับ องค์ที่สี่ ต่อไปก็ดูองค์ที่ห้ากันนะครับ องค์ที่ห้านี้ก็ สวยมากเหมือนกันนะครับ โอ้ มีรอยสึก ดูโบราณมากเลยครับ มีพุนด้วยฮะ มีความ มีเนื้อ เนื้อพุนเลยฮะ เนี่ย ดูเลยครับ เนี่ย องค์ที่ห้านะฮะ เนื้อพุนเขานี้มี มีเม็ดแดงชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้ นี่ครับ ตรงมือครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดสีแดงนะครับ เขาว่ากันว่าเป็นเนื้อของพระนางพญานะครับ ที่เอามาบดผสมลงไปในมวลสาร นี่ นี่มีเม็ด นี่ตรงตรงนี้เป็นเม็ดสีขาวๆนะครับ เหมือนพวก เม็ดเปลือกหอยไม่ได้อะไรที่ที่เขาบอกว่ามีการระบุในการสร้างนะฮะ ผมดูดูไม่เป็นนะครับ จริงๆแล้วพระเนี่ย ผมก็อ่านอ่านมาดูในอ่านในเน็ตอ่านอะไรไปนะฮะ อ่านดูตามหนังสือฮะ มัน เราไม่รู้ว่าอันไหนแท้ไม่แท้นะครับ อันนี้ แต่ดูดูแค่ชอบได้นะฮะ เนี่ยองค์นี้ผมชอบมากเลย มีนี่ครับ เม็ดสีแดงตรงซุ้มครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนมากครับ มีเม็ดสีขาว แล้วก็เม็ดสีดำครบเลยนะครับ อันนี้พุน นี่ครับ ดูสภาพ นี่ถ้าใครสนใจอยากจะดูอยากอะไรก็ ทักเข้ามาที่เพจได้นะครับ เป็น เพจ Facebook ชื่อ Top Amulet Thailand นะครับ เป็น เพจของผมเองครับ ผมสร้างเพจไว้เพื่อลงรูปพระ ต่างๆ โอ้วันนี้ มีคราบอะไรเกาะอยู่ตามผิวไม่รู้นะครับ พุนนะครับองค์นี้ นี่มีเม็ดแดงด้วยครับ เห็นอีกแล้ว มีเม็ดดำเม็ดแดง มีส่วนผสมมีเยอะมากเลยครับในเนื้อ ไม่รู้เขาเรียกอะไรบ้างนะฮะ ผมก็ไม่มีตำราไม่มีครูไม่มีอะไรครับ ดูแบบมั่วๆตามความชอบไป นี่นะครับ ดูเนื้อพระนี่ ด้านหลังครับเนี่ย ไปนะครับ ต่อไปก็ องค์ที่เจ็ด โอ้องค์นี้ ดูก่อนนะครับ เป็นพิมพ์อะไร องค์นี้เป็นพิมพ์ เจดีนะครับ เป็นพิมพ์เจดี ที่ผ่านมาเป็นพิมพ์ใหญ่หมดเลยครับ มีองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีครับ เดี๋ยวส่องดูเนื้อกันนะครับ ดูด้านข้างกัน ส่องดูเนื้อกันครับ นี่ครับ อืมฮึ กล้องไม่ค่อยชัด นี่ครับ โอ้โห องค์นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ เนี่ย มีเม็ดมวลสารอยู่เหมือนกันครับ แต่ละองค์มีความแตกต่างกันมากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ นี่นะครับ ส่องเนื้อพระกัน สดๆเลยครับ นี่ สวยนะครับ องค์นี้ผมก็ ส่องแล้วก็ชอบด้วย องค์ต่อไปนี่คือ ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับ แต่เนื้อสวยยอด สุดยอดมากเลยครับ เนื้อสวยมาก เนื้อสวยมากครับ นี่ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับ ช่วยกันดูนะครับ นี่เก่ามากครับ พระองค์นี้ เก่าจริงๆครับ นี่ครับ มีรอยสึกด้วยครับ เนี่ยถ้า ไงกล้องมันมัวไหม ทำไม นี่กล้องมัว โอ้โห นี่ชัดขึ้นแล้ว มีรอยสึกนะครับ เหมือน โดนถูเลยนะครับ เนี่ย แต่เป็นรอยเก่านะครับ ไม่ใช่รอยใหม่นะครับ รอยที่เก่ามากแล้วนะฮะ เนี่ย
แต่แล้วก็ถึงเวลาที่เราสองคนนั้นต้องห่างไกลไม่เคยมีวันใดที่ฉันจะลืมเธอจากใจ กระเพราไก่ไข่ดาวใช่ไหมที่เธอชอบ
นี่นะครับด้านหลัง
ฉันจำได้
ดูด้านหลังเต็มๆก่อน
ยังจดจำทุกเรื่องราวที่มีที่มีเธอ ข้างกาย หากเราต้องจากกันวันไหนขอเธอโปรดจำไว้ให้ดีกระเพรา
นี่องค์สุดท้ายครับ สวยงามมาก ผมชอบองค์สุดท้ายที่สุดแล้วครับเนื้อ
ไก่ไข่ดาวร้านนี้
แต่ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับ
ยังรอเธอ
พิมพ์ใหญ่ก็ไม่ใช่
และฉัน
เป็นพิมพ์เจดีย์ก็ไม่ใช่ฮะ ไม่รู้พิมพ์อะไร
กระเพราไก่ไข่ดาวใช่ไหมที่เธอชอบ
เก่ามาก จบปลอดภัย
ฉันจำได้ดียังจดจำทุกเรื่องราวที่มีที่มีเธอข้างกาย หากเราต้องจากกันวันไหนขอเธอโปรดจำไว้ให้ดีกระเพราไก่ไข่ดาวร้านนี้ยังรอเธอและฉัน กลับมา